Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะคิมมี่เวน LittleChef วันนี้ทำ Mooncake เผือกไข่เค็มลาวา มีไข่แดงเค็ม แป้งข้าวโพดผงคัสตาร์ด น้ำตาล เนยละลาย น้ำ เผือก coconut milk น้ำตาลปี๊บ น้ำตาล
เนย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 
อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์กันอีกจริงๆเรื่องค่ะ เย้กดไข่แดงเค็มให้เป็นผงค่ะ นุ่ง
ที่อาจารย์
ผสมผงคัสตาร์ด แป้งข้าวโพด น้ำตาล น้ำผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ใส่เนยละลายลงไปคนให้เข้ากันค่ะ
คนเนย
เข้าไมโครเวฟ30 วินาที2 ครั้งให้ข้นขึ้นค่ะ ไปไมโครเวฟดีกว่า ใส่ผงไข่เค็มลงไปคนให้เข้ากันค่ะ พอแล้วให้ไปทรงกระบอกแช่ฟรีซ1 ชั่วโมงค่ะ แบ่งเป็น15 ก้อน ปั้นกลมๆแช่ฟรีซต่อค่ะ แป้งเผือกกับกะทิเนียนค่ะ ใส่เผือกปั่นลงไปในกระทะ เปิดไฟอ่อน คนให้ข้นค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บเนยกวนให้เหนียวแห้งขึ้นค่ะ แห้งแล้วปิดเตาพักให้เย็นค่ะ เย็นแล้ว เป่งเป็น 25 กรัม ปั้นเป็นกลมๆค่ะ เอาเผือกกวนมาห่อไข่เค็มลาวาค่ะ เอาไปแช่ฟรีซให้แข็งตัวดีค่ะ ทำส่วนไส้ให้แล้วมาทำส่วนแป้งกันต่อค่ะ มีเนย ฮันนี่ นมข้นหวาน แป้งข้าวโพด แป้งเค้ก ไข่แดง น้ำ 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 เรามาทำต่อกันเลยค่ะ เย้ ตีเนยให้ฟูค่ะ ใส่น้ำผึ้งกับนมข้นหวานเยอะเข้ากันค่ะ โรยแป้งเค้กกับแป้งข้าวโพดลงไป
นวดให้เนียนค่ะ
โรยแป้งเค้กบนพื้นโต๊ะแบ่งแป้งไป15ก้อนค่ะ เอาแป้งมาห่อไส้ที่เตรียมไว้ค่ะ อันนี้เป็นเหมือน surprise egg กับมีหลายชั้น กินขนมด้วยแป้งเค้กแล้วกดด้วยพิมพ์ค่ะ เอาไปแช่ฟรีซ30 นาทีค่ะ พรมน้ำที่หน้าขนมเล็กน้อยค่ะ เขาจะอบ 230 เซลเซียส 5 นาทีค่ะ ไปกันค่ะ ไข่แดงทาหน้าส่งไข่แดงกับน้ำให้เข้ากันค่ะ ใช้ไข่แดงให้ทั่วขนมค่ะ จะอบ8 นาทีค่ะ ไปเลยค่ะ น้ำไม่อยาก เหมือนไฟเอ็นมีหลายชั้น อันนี้ยำมี่ไหม
ยำมี่
ยำยำ บ๊ายบาย.